สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เลครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เค เค เจ ดี
ถูกต้องครับพี่ครับ
พี่เลครับผม
อะไรอะไร
นี่มันคืออะไรครับพี่
คือประเด็นมันอย่างนี้พี่คือผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าไอ้ร้านขายน้ำเต้าหู้เนี่ยเขามีไอ้เจ้าฟองเต้าหู้เนี่ยขายอยู่ด้วยนี่ผมเพิ่งทราบนะ
อ่า อ๋อที่เขาที่เขา
ตอนแรกผมสงสัยว่าเอ๊ะเขาซื้อมาจากไหนกันแน่เนี่ย
เออคือเป็นฟองที่ลอยขึ้นมา
อย่างนั้นเลย
เป็น skim อะไรอย่างที่เขาเรียกว่า tofu curd
ออกภาษาอังกฤษเรียก tofu curd
yeah it's a curd
เออ
<laughs> วันนี้จะทำอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นการทดลองเราชอบกินพวกไอ้พัฟครีมเห็ดไหมพวกพายครีมเห็ด
อันนั้นก็ใช้ได้นะเออแต่ไม่ได้ทำนาน
ใช่ แต่เราลองเปลี่ยนเจ้าตัวแป้งพัฟมาเป็นฟองเต้าหู้ดีกว่า เรามีเห็ดอีโนงิ
แล้วเราก็มีเห็ดผลเลยฮะ
พอตาเบโลถูกต้อง
โพตาเบโล
นะมีหอมพี่เล่บอกหั่นเต๋าไปเลยเดี๋ยวขออีกหน่อยฟับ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 พี่เล่ครับผม
จัดเลยพี่ ครับผม
ตั้งกระทะไฟปานกลาง ป้าบเข้าไปพี่เล่ครับฝากหยิบนมข้นจืดหน่อยฮะ
ได้ครับ
สวปนะครับเรามีน้ำมันมะกอกเล็กน้อยผัดเจ้าตัวหอมกับเห็ดก่อน เราเอาเนยใส่ครับ
เนยลงไป เราจะไงต่อพี่คิด
นี่นะครับผมนมข้นจืดครับเพื่อเพิ่มความหอมความมันความเข้มข้นให้กับเจ้าตัวซอสครีมเห็ดของเราและที่สำคัญรสชาตินั้นละมุนไม่ทำลายรสชาติแบบว่าดั้งเดิมของเจ้าตัวเห็ด โอ้สวยงามนี่แหละ
เยี่ยมยอด
และเดี๋ยวผมจะเอา แป้งผสมนะครับผม
ลงทีหลังท้ายสุด
ใช่ ลงเดี๋ยวนี้เลยละลายกับเจ้าตัว
สุดท้าย เอาเหรอ
นมข้นจืดเองนะครับผมให้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวใส่ไปมันจะกลายเป็นแบบว่า
อืม
คลัก
นี่นี่มันคลากกันนะพี่
ใช่แต่ว่าเราจะคลักอีกครับด้วยการใส่แป้งเข้าไปพี่เล็กก็คนเลยตอนนี้เพื่อให้แป้งมันแตกยังไม่พอครับเรามีกรูเยชีส
โอ้โหชี้ลงอีกต่างหาก
ปิดไฟ
ปิดไฟ
โอ้โห
สุดยอดไหม
คลักๆนะ ไอ้บ้า นะ แล้วผมก็ขอเกลืออีกเล็กน้อย
ใส่เกลือมาพี่คิดเอ้ย
พอเฟิบมา แล้วคราวนี้พาสลีย์ครับผมเก่งมากนี่คือทีมเวิร์กเอิร์กเอิร์ก ฟับ
พออย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อครับอย่างนี้โอ้ยดูดีเออเออเออ
นี่เลยฟับ
แล้วเอาไปทอดอีกที
พับเลยถูกต้อง
ตั้งกระทะเลยนะพี่
yes sir
น้ำมันมา
มาครับ
เราก็มาลุ้นกันนะฮะท่านผู้ชมครับว่ามันจะออกมาหน้าตา
พี่เดชครับ
อย่างไรฮะ
พี่เดชครับช่วยถือให้หน่อยเลย
ทำไมต้องทำสองคนเนี่ย
ถือไว้ยังไงพี่เพราะว่าเราต้องทำกันสองคนครับเปิดไว้นะ ปั๊บ ตอนนี้แหละพี่เล สิ่งยากคือ การที่เราจะกลับเขาเนี่ย ไปละอย่างรวดเร็วโอ้โห
ผมอยากจะช่วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เตรียมจานแล้วก็ paper towel
ปึ๊บเยอะ
ดูดิเฮ้ยโอเคนะ
อย่างร้อนนะ
คล้ายๆไข่ยัดไส้นะท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราตัดมามันน่าจะแบบโอ้ส่งมานะ ใช่ไหมเราตัดโชว์ตรงกลางนะ
โอ้แน่นอนพี่เลเยอะ
รับมีดก่อนรับมีด
โอ้โหแล้วคุณก็เห็นหันแบ็คแฮนด์ หนึ่งสองสามโอ้
พร้อมนะ โอ้โหฟังเสียงก่อนโอ้โหฟังเสียงก่อน
โอ้ โอ้ต้องเร็วต้องเร็วโอ้โหสุดยอดนั่นแหละ
โอ้นเรสไปชะ
โอเคโอ้ perfecto ละ
สวยงามไหม
อ้าวพี่เลครับผม
มา
please do the honor
Thank you very much. Thank God very good.
แล้วเดี๋ยวขอผมกินคำนึงแค่นั้นผมพอ วันนี้คุณแดนทุกอันกับที่ผมทำ
อืม อร่อยครับ
คือไรก็ตรงนั้นแบบโอ้โหที่มันแบบชีสแบบว่าเกรียมๆไม่ไหม้นะมันแบบสุดยอดโอ้พี่ปล่อยบ้างปล่อยปล่อย
อืมอืม อืม กรอบนอกละมุนใน
ให้มันดีอ่ะ
จานคุณไม่โดนอะไรเนี่ย
ผมโรยปาปริก้าไปสวย
อ๋อเพื่อความสวยงามแล้วก็รสชาติเบาๆเครื่องเทศคุณภาพระดับโลก
ๆแต่งจาน โอ้ย
ครับผม สำหรับวันนี้คงลาไปก่อนเมนูนี้ทำไม่ยากเชื่อว่าทุกอย่างที่พี่คิดใช้ลงไปเนี่ยสามารถ
หาง่ายพรุ่งนี้นะเพราะเรามีฟองเต้าหู้เหลืออยู่
อือฮึ
เดี๋ยวดูว่าเราจะเอาไปทำอะไร
เชื่อว่าอร่อยแน่
วันนี้ ไปอิ่มหนำสำราญกับ ฟองเต้าหู้ ครีมเห็ดกันดีกว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวขออีกทีนะแต่
อิ่มหนำสำราญกับฟองเต้าหู้ครีมเห็ด
นั่นกันเลย นี่คือบทสรุปแบบว่าคือไม่เคยจบรายการที่ดีขนาดนี้มาก่อนในชีวิตผมยังงงนะผู้ชมก็คงงงเหมือนกัน
ขึ้นไปข้างนอกก่อน
แต่ลง ลงได้สวยสวย landing สุดยอด
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็ มา subscribe ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมด แล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์เก้าโมงครึ่งหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ